2. เงินที่จ่ายนั้นต้องเป็นของนายจ้างนะครับ หากคนอื่นจ่ายให้แก่ลูกจ้าง เช่น ลูกค้าจ่าย แบบนี้ไม่ใช่ค่าจ้าง มีอะไรบ้างครับ เงินที่ลูกค้าจ่าย เงินค่าทิปนะครับ ค่าบริการ service charge ที่ลูกค้าจ่าย เราเคยเห็นไหมครับว่า เวลาที่เราไปทานร้านอาหารเนี่ยหน้าร้านหรือตรงแคชเชียร์เนี่ยจะมีกล่องที่เหมือนกับ tip box อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ เวลาลูกค้าพอใจลูกค้าก็จะให้ทิปอยู่ในกล่องนั้นเนี่ยโดยวางกล่องไว้กล่องนั้นเนี่ยไว้อยู่หน้าแคชเชียร์ซึ่งแม้นายจ้างเนี่ย จะดูแลกล่องทิปนี้เอาไว้ แล้วก็นายจ้างรับไว้แล้วก็มานำมาจัดสรรแบ่งปันส่วนให้กับลูกจ้าง เช่นกล่องทิปเนี่ยนะครับไอ้กรณีแบบเนี้ยถือว่าเป็นเงินของลูกค้านะครับไม่ใช่เป็นเงินของนายจ้าง ดังนั้นเงินค่าทิปค่าบริการ service charge ก็เหมือนกัน ที่เราเจอเยอะช่วงหลังนี้เยอะมากโดยเฉพาะในห้างในร้านอาหารในห้างสรรพสินค้านะครับ ซึ่งจะมี service charge 10%บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ กรณีแบบนี้ไม่ใช่เงินของนายจ้าง เป็นเงินของลูกค้านะครับ ดังนั้นจึงไม่ใช่ค่าจ้าง